สวัสดีครับ ผมนายคำพันธ์กองขมิ้น ประธานสหกรณ์การเกษตรพัฒนานิคมจำกัด ครับในเรื่องของ สหกรณ์เนี่ยเดิมที ผมก็ไม่รู้จักหรอกครับ พอดีเพื่อนกันเขาเป็นประธานกลุ่ม ก็ไปขอร้องว่า ปีนั้นมันมีการทุจริตเอาตกลงเข้ามา ก็ถูก ถูกกีดกันมากนะ แต่ก็ได้รับความกรุณาจาก ท่านบริสุทธิ์เปรมประพันธ์ท่านสหกรณ์จังหวัดในสมัยนั้น นะ ช่วย ผมก็เลยโทรไปถามท่านสหกรณ์จังหวัด ว่าผมจะทำยังไง ท่านก็บอกว่า มันขึ้นอยู่กับสมาชิก ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ กรรมการ ที่ประชุมใหญ่นะเป็นผู้ตัดสินว่าจะสมัครได้หรือไม่ได้ ผมก็เลย ชี้แจงกับสมาชิกตามที่ท่านสหกรณ์จังหวัด แนะนำมาสมาชิกก็ให้ผมเป็นกรรมการ นะพอได้เป็นกรรมการแล้วเอา ก็มี มีสิทธิ์สมัครประธานไหม นะพอมีสิทธิ์สมัครก็ยกมือกัน นะผมโชคดีตรงที่ผมไป อบรมที่วังลีที่กรมส่งเสริม จัดขึ้น แล้วก็มีท่าน คนตรวจบัญชี ที่เขาเคยมาอยู่พัฒเนี่ยเกษตรพัฒนานะท่านบุญเลิศใจดี ท่านเห็นผมก็ไปเป็นชื่อเกษตรพัฒนานิคม พอพักท่านขอพบผม แล้วก็คุยถึงเรื่องของสหกรณ์เนี้ยเป็นยังไง นะผมก็เลยได้รับความรู้จากท่าน เยอะนะจนผมสามารถเอามาสกัดปัญหาที่เกิดขึ้น
สวัสดีค่ะ นางสาวจันทมณีแก้วเนตรค่ะ เป็นผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรพัฒนานิคมจำกัดค่ะ ก็คณะกรรมการของสหกรณ์ค่ะ มีทั้งหมดค่ะ ฝ่ายบริหาร สิบห้า ท่านค่ะ ก็สหกรณ์เนี่ยจะมีการแบ่งการทำงานเป็นฝ่ายๆค่ะ ก็อย่างเช่นนะคะ คณะกรรมการเงินกู้ค่ะ คณะกรรมการตรวจนับสินค้านะคะ แล้วก็คณะตรวจสอบสัญญาค่ะ เงินค้ำประกันเจ้าหน้าที่ค่ะ ส่วนในเรื่องของฝ่ายการจัดการค่ะ สหกรณ์เนี่ยแบ่งฝ่ายการจัดการก็จะมีในเรื่องของเอ่อให้สินเชื่อนะคะ เงินกู้เจ้าหน้าที่ค่ะ แล้วก็การเงินที่แบ่งแยกกันไปนะคะเอ่อธุรกิจจัดหามาจำหน่ายค่ะ ที่สหกรณ์ทำเป็นหลักๆนะคะ ค่ะ ก็สหกรณ์ค่ะ มีการปล่อยเงินกู้ให้กับสมาชิกค่ะ แล้วก็มีการรับฝากเงินนะคะ ให้บริการสมาชิกในการของการรับฝากเงินค่ะ แล้วก็ในเรื่องของธุรกิจจัดหามาจำหน่ายค่ะ สหกรณ์ค่ะ มีปั๊มน้ำมันค่ะ แล้วก็สินค้าค่ะ น้ำดื่มนะคะ แล้วก็จัดหาตามที่สินค้า เอ่อ สินค้าตามที่สมาชิกต้องการค่ะ แล้วก็สหกรณ์อำนวยความสะดวกในเรื่องของการจัดหามาจำหน่าย ณ วันที่ประชุมกลุ่มค่ะ สหกรณ์จะมีสินค้าไปให้สมาชิก เอ่อ ได้ซื้อค่ะ แล้วก็ได้ร่วมทำธุรกิจกับสหกรณ์ค่ะ อ่า สหกรณ์ค่ะ ปีนี้ได้กำไรเพิ่มขึ้นค่ะ เป็น แปด ล้านจากปีที่แล้ว ห้า ล้านค่ะ เอ่อ โดยหลักๆของสหกรณ์เนี่ย หัวใจหลักของสหกรณ์คือการให้เงินกู้ค่ะ ซึ่งในปีบัญชีนี้สหกรณ์เนี่ยได้ให้ความสำคัญกับการติดตาม เอ่อ หนี้สมาชิกที่ค้างนานนะคะ ก็โดยการเราได้มีทีมคณะกรรมการนะคะ ได้ให้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่และผู้จัดการเนี่ยลงพื้นที่นะคะ โดยการไปที่บ้านสมาชิกค่ะ เพื่อติดตามและแก้ไขปัญหาหนี้ที่ค้างนานให้กับสมาชิกค่ะ ก็อย่างเช่นบางคนเนี่ยที่เอ่อไม่สามารถที่มาชำระหนี้ได้ อาจจะเป็นเพราะป่วยนะคะ เราก็แนะนำว่าให้ทางทายาทเนี่ยค่ะเข้ามาเป็นสมาชิกค่ะ แล้วก็ดำเนินการชำระหนี้แทนสมาชิกค่ะ หรือเอ่อบางท่านเนี่ยที่ไม่สะดวกที่จะเข้ามาสหกรณ์เนี่ยได้มอบเลขบัญชีให้เพื่อในการโอนเงินชำระหนี้ให้กับสหกรณ์ค่ะก็จุดแข็งนะคะที่ทำให้สหกรณ์ประสบความสำเร็จนะคะ ก็ต้องเอ่อเป็นคณะกรรมการที่ให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็มีการประชุมนะคะ แล้วก็ให้ความเอ่อใส่ใจในเรื่องของปัญหาหนี้ค้างค่ะนะคะ ก็จะช่วยกันนะคะ ดูแลคัดสรรสมาชิกนะคะ เพราะว่าเรามีคณะกรรมการในพื้นที่เกือบทุกที่เลยจะรู้ว่าสมาชิกคนไหนจุดแข็งจุดอ่อนเป็นยังไง มีปัญหาในด้านใดบ้างค่ะ ปัญหาที่สหกรณ์ได้พบเจอนะคะ ก็ของเราหลักๆ น่าจะสหกรณ์หลายที่ที่พบเจอเหมือนกันก็คือสมาชิกเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงอายุค่ะ แล้วก็จะมีย้ายออกนอกแดนนะคะ บางทีก็ไม่มีตัวตนไปไหนเราก็ไม่รู้นะคะ บางทีอาจจะเสียชีวิตและสหกรณ์เนี่ยไม่ทราบนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะติดต่อได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสภาวะปัจจัยก็คือในเรื่องของสภาพแวดล้อม การเกษตรเนี่ยมันต้องอาศัยเอ่อน้ำฝน ซึ่งบางทีเนี่ยได้ทำไปแล้ว และทีเนี้ยฝนไม่ตกต้องตามฤดูค่ะ ก็เกิดภัยแล้งนะคะ ข้าวโพดก็แล้ง หนอนก็ลงนะคะ ค่ะ ก็เงินทุนภายในของสหกรณ์นะคะ ก็จะเป็นสมาชิกค่ะที่นำเงินมาฝากค่ะ เพราะสมาชิกของเราเนี่ยคือไว้ใจในการบริหารงานของสหกรณ์ค่ะ ก็เลยนำเงินมาฝากไว้ที่สหกรณ์หลักๆจะเยอะมากค่ะ ค่ะ ก็ในการแก้ปัญหาหนี้ค้างนานของสหกรณ์นะคะ ก็เราเนี่ยจะไปที่บ้านสมาชิกแล้วก็ให้คำแนะนำค่ะ ให้ความช่วยเหลือ แล้วก็บางท่านเนี่ยสมาชิกก็จะเข้ามาติดต่อกับสหกรณ์ โดยคำแนะนำของสหกรณ์หลักๆอะค่ะ ก็คือคนที่ประสงค์ที่จะชำระหนี้หมดอะค่ะ สหกรณ์ก็จะมีส่วนลดให้ในเรื่องของดอกเบี้ยที่ดอกเบี้ยค้าง ค่าปรับค้างค่ะ ส่วนเงินต้นเนี่ยลดไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ก็ตามระเบียบเลย ส่วนคนที่ยังอยากเป็นสมาชิกกับสหกรณ์นะคะ แล้วหรือไม่สามารถที่จะแบบชำระหนี้ได้ทั้งหมด เราก็จะแนะนำว่าให้ท่านเนี่ยไปหาหยิบยืมเงินใครมาก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็มาชำระหนี้ให้กับสหกรณ์ และสหกรณ์เนี่ยจะให้วงเงินที่เพิ่มขึ้นจากของเดิมจาก หนึ่งแสน ก็จะเป็นแสนสองค่ะ ตามสเต็ประเบียบของสหกรณ์ค่ะ ค่ะก็หลังจากที่สหกรณ์ค่ะได้เข้าอบรมค่ะหลักสูตรค่ะพัฒนาคณะกรรมการสหกรณ์เข้มแข็งทั้งคณะค่ะจัดอบรมในวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สหกรณ์ได้จัดทำแผน สอง แผนค่ะ คือค่ะการฝึกอบรมค่ะ แผนที่หนึ่งค่ะ แล้วก็การเร่งรัดหนี้สินในแผนที่สองค่ะ ในแผนที่หนึ่งค่ะ คณะกรรมการค่ะได้มีการจัดอบรมค่ะ คณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ค่ะ ของเราจัดไปเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ค่ะค่ะ ในเรื่องของคณะกรรมการค่ะ ได้มีการอบรมเรื่องของบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการค่ะ ค่ะ ในแผนที่สองนะคะ เป็นการเร่งรัดหนี้สินค้างนานค่ะ ซึ่งสหกรณ์ค่ะได้ทำการนะคะวิเคราะห์ค่ะกลุ่มลูกหนี้นะคะ โดยที่เป็นหนี้ปัจจุบันนะคะ หนี้ค้างชำระ หนึ่งถึงสาม ปี ค้างชำระ สี่ถึงห้า ปี ค้างชำระ หกถึงเก้า ปี แล้วก็ สิบ ปีขึ้นไปค่ะ หลักๆสหกรณ์เน้นที่หนี้ค้างชำระนานนะคะ ซึ่งตามกรมตรวจบัญชีเขาได้กำหนดมาว่าถ้าเป็นหนี้ที่ ห้า ปีขึ้นไปสหกรณ์จะถูกสำรองหนี้ศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หนี้สหกรณ์ที่จัดชั้นเร่งรัดที่สุดคือหนี้ที่หลัง ห้า ปีขึ้นไปค่ะ แล้วก็ลูกหนี้พิพากษาที่เราเร่งรัดค่ะ แล้วก็ในการที่ทำให้มีกำไรในครั้งนี้เพราะว่าเราเร่งรัดหนี้สินค้างนานค่ะ
จากการที่ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ สอง จังหวัดปทุมธานี ได้ดำเนินการจัดอบรมหลักสูตรพัฒนาคณะกรรมการเข้มแข็งทั้งคณะให้แก่สหกรณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สหกรณ์ได้กำหนดแผนพัฒนาสหกรณ์จำนวน สอง แผนงานด้วยกันได้แก่แผนอบรมให้ความรู้แก่ผู้นำสหกรณ์และแผนในการติดตามเร่งรัดหนี้สินทำให้ตั้งแต่ปี ส องพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมาผู้นำในสหกรณ์มีบทบาท และมีส่วนร่วมในสหกรณ์มากขึ้น และสามารถช่วยกันติดตามหนี้สินที่ค้างชำระได้มากขึ้นจนทำให้สหกรณ์แห่งนี้มีจุดเด่นในเรื่องการวางแผนติดตามหนี้ และการมีส่วนร่วมของสมาชิก ทำให้ผลการดำเนินกิจการของสหกรณ์มีกำไรเพิ่มขึ้นทุกปีสามารถรักษาระดับชั้นความเข้มแข็งของสหกรณ์ได้ในระดับชั้นที่สอง และมีความมุ่งหวังที่จะพัฒนาสหกรณ์ให้เข้มแข็งจนเป็นชั้นหนึ่งได้ในอนาคตสามารถเป็นที่พึ่งของมวลหมู่สมาชิกสหกรณ์ที่แท้จริงได้ตลอดไป